ละครสั้น FC เรื่อง ขนมจีน น้ำยาบูด เฮ้ย ขายได้ไงเนี่ย ขาประจำของเราก็มาอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณป้าข้างบ้านนั่นเอง เธอมีความฝันไว้หลากหลายมากมาย วันนี้ความฝันของเธออีกอย่างหนึ่งก็คือ การเป็นแม่ค้าขนมจีนนั่นเอง เฮ้ย แค่นี้ก็ยังรวยไม่พอ ฉันจะต้องรวยอีก อืม ใช่ พรุ่งนี้ฉันจะเปิดร้านขายขนมจีน เฮ้ย แย่งซีนไอ้ลูกคนนี้นี่ เข้าบ้านไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่ค่อยเรียกนะจ๊ะ แม่จะต้องเปิดร้านเรียกช่างด่วนเลย <laughs> รับรองรวยแน่นอน ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกำไรดีมาก <coughs> มาสิจ๊ะ ลูกสาวสุดสวยของแม่ มองหน้าทำไมอ่ะ ก็ตะกี้หนูบังซีนแม่ แม่กำลังจะ present ตัวเองอยู่ แม่จะขายขนมจีน มาช่วยแม่ขายด้วยนะจ๊ะ รับรองเราจะรวยกันยิ่งกว่านี้อีก
แม่จะลงทุนอีกแล้วเหรอคะ ครั้งที่แล้วก็เจ๊งไม่เป็นท่านะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ไม่ต้องทำหรอกค่ะแม่ อยู่เฉยๆกินดอกดีกว่านะคะหนูว่า
อย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าความคิดคนจนนะจ๊ะที่อยู่เฉยๆกินดอก เพราะฉะนั้นแม่จะเป็นคนรวย แม่จะทำ และแล้วความปรารถนาของเธอก็เป็นจริง เธอสร้างร้านขึ้นมา ตื่นแต่เช้าไปจ่ายตลาด เพื่อที่จะได้ขายของในวันนี้ วันนี้อย่าไปไหนนะ ช่วยแม่ขายของเข้าใจไหม เปิดร้านวันแรก แม่ตื่นตั้งแต่ตีสองไปตลาด มาหั่นไก่หั่นผักหั่นหมู เฮ้ยเหนื่อยจะตาย แต่พอนึกถึงกำไรที่จะได้ รับรองรวยแน่นอน อยู่ช่วยแม่หน่อยนะ นะลูกนะ
ไม่ได้หรอกค่ะแม่ วันนี้หนูมีนัดนะคะ แม่บอกปุบปับอย่างเงี้ย ใครจะยกเลิกนัดทันเชื่อไง เย็นๆหนูมาช่วยกันแล้วกันนะคะแม่ คงจะขายดีหรอกนะคะ ฝีมือแม่ เฮ้ย ไม่อยากจะบอก แม่คะ ขอตังค์ห้าร้อยสิคะ วันนี้จะไปดูหนังกับแฟนนะคะ นะคะแม่
แหม ขายของให้ช่วยก็ไม่ช่วย แต่ทีตังเนี่ยขอดีจังเลยนะ เฮ้ย ลูกคนนี้นี่ กลับเร็วๆด้วย มาช่วยแม่ขายของเข้าใจไหม วันนี้ต้องขายดิบขายดีแน่นอน
วันแรกมันยังไม่มีคนหรอกค่ะแม่ เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่ขายของ อีกอย่างหนึ่งนะคะแม่ เฮ้ย ของแม่ มันไม่อร่อยซะ ซะทุกอย่างเลยอะแต่ไม่กล้าบอกกลัวแม่เสียใจ
นี่ ฉันได้ยินนะ พูดว่าอะไรฮะลูก บอกว่าแม่ทำกับข้าวไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อย จะเลี้ยงแกโตขนาดนี้ได้ไงฮะ เฮ้ย ก็อย่างว่าแหละ มันคงอร่อยเกินไปสำหรับลูกไง เฮ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว ขอโทษนะที่รักมาสายไปหน่อย แม่ขายขนมจีนเหรอ ถ้าอย่างนั้นขอกินถ้วยหนึ่งนะ
อย่ากินเลย เตือนแล้วนะ
ทำไมล่ะ คนหิวจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินกินที่อื่น กินที่นี่แหละ ช่วยแม่อุดหนุน เฮ้ย นี่จ้าลูกค้าคนแรกกินเลย โอ้โห สุดยอด วันนี้ฉันต้องขายดิบขายดีแน่นอน มีคนประเดิม โอ้โห หน้าตาดีชะมัด สงสัยจะอร่อยสุดยอด งั้นขอชิมก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย กลิ่นหอมมากเลย อะไรเนี่ย รสชาตินรกแตกชัดๆ โอ้ย จะอ้วกทันไหมเนี่ย
ก็ฉันเตือนนายแล้วไงเล่าว่าอยากกินอยากกิน ก็ยังจะฝืนอยู่นั่นแหละ กินให้หมดเลย
ว่าไงจ๊ะ ว่าที่ลูกเขย ขนมจีนน้ำยาแม่ อร่อยไหมหึพูดตามความจริงนะ อร่อยไหม เออเออคือ คือ คือว่าอร่อยอร่อยมากเลยครับคุณแม่ ทำขายสงสัยจะจะรวยแน่ลูกค้าเยอะแน่เลยครับคุณแม่ อร่อยที่สุด อืม ในในในสามโลกเลยครับ ถ้ายังไงผมขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ย เกือบจะไม่รอดแล้วสิ ถ้าบอกว่าไม่อร่อยสงสัยจะไม่ได้เข้าบ้านนี้ตลอดชีวิต ไปเหอะเธอไปกันดีกว่า ทำไมเธอไม่บอกแม่เธอล่ะ ว่ารสชาติแบบเนี้ย ไม่สมควรมาทำรู้เปล่า เจ๊งแน่นอนเชื่อฉันสิ เสียดายเงินลงทุนนะ
บอกไปแล้วไม่ฟังให้ทำยังไงล่ะ
และแล้วเธอก็นั่งรอลูกค้า ตั้งแต่เช้า ยันเที่ยง ยันเย็น เฮ้ย จะเย็นแล้ว ยังไม่ได้สักจานเลยเหรอเนี่ย ให้ตายสิ ลงทุนไปตั้งหลายพันนะวันนี้ จะไม่ได้กลับคืนมาสักบาทเลยเหรอ เฮ้ย ทำยังไงดี ไม่นะ ของเหลือเต็มเลย คุณป้าข้างบ้านของเรา นั่งรอลูกค้า ตั้งแต่เช้าจนจดเย็น ก็ไม่มีลูกค้าแม้แต่คนเดียว สงสัยต้องใช้เวลา ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา ใช่ เราจะท้อไม่ได้ นั่นแม่เธอยังไม่เลิกขายของอีกหรอกเนี่ย โห ทรหดสงสัยจะขายดีมากเลยเธอว่าหรือเปล่าฮะ
เรื่องความอดทนน่ะแม่ฉันเป็นเลิศอยู่แล้ว แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ ขายดีไหมคะวันนี้ ดูจากหน้าแล้ว ขายไม่ดีใช่ไหมคะแม่ หนูก็บอกแล้วไง ว่าอยากขายอยากขาย แม่ก็ดื้อที่สุดเลย
อย่ามาพูดมากนะ ช่วยแม่เก็บร้านเลย เฮ้ย ไปไปไปเร็วๆ นายก็กลับบ้านไปได้แล้วปะ อารมณ์เสีย ขายไม่ได้สักบาท อะไร ดีนะเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ เพราะเป็นที่ของเราเอง
แม่คะเก็บของครบแล้วนะคะ หนูขอตัวขึ้นข้างบนก่อนนะคะแม่ แล้วนั่น แม่ทำอะไรอยู่คะน่ะ ล้าง ล้างไก่ทำไมล่ะคะแม่ ทำไมแม่ไม่ทิ้งไปเลยล่ะคะ ของแบบเนี้ยจะมาทำอะไรคะแม่ อย่าบอกนะ ว่าแม่จะเอามาขายต่อพรุ่งนี้นะคะ
ก็ใช่นะสิ ดูสิเสียดายของถ้าจะทิ้ง ไก่ยังเป็นชิ้นๆอยู่เลย เอามาล้างน้ำ ใส่ของใหม่ แค่เนี้ยก็เหมือนใหม่แล้ว ไปไปไปนอน พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า แม่จะขายอีก เช้าวันต่อมา คุณป้าข้างบ้าน เธอได้นำไก่กับมะเขือเอาไปล้างน้ำ แล้วก็นำมาต้มใหม่ ส่วนน้ำยาอื่นๆ เธอก็เอามาอุ่น และเธอก็ลดราคาเป็นพิเศษ เพื่อจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเข้ามากินเยอะๆ ขายสิบบาท ถ้าไม่มีคนกินก็โง่เต็มทีแล้ว ดูสิ น่ากินจะตาย จะให้แม่ทิ้งได้ยังไง ยี่ลูกคนนี้นี่ ไม่ได้เชื้อความประหยัดแม่เลยสักนิด นั่นไง ตะลึงในป้ายราคาเลยใช่ไหมล่ะ โห เห็นแก่ของถูกชัดๆ มาจ้า ขนมจีนน้ำยาสิบบาทเลยจ้า หนึ่งที่เหรอจ้านั่งรอเลยนะจ๊ะ คุณป้าเอาอะไรคะ ขนมจีนน้ำยาเหรอคะ แกงไก่ โอเคนั่งเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะ อาหารน่ากิน โปรโมชั่นขนาดนี้ รับรอง เดือนเดียวฉันรวยแน่ นั่งเลยค่ะคุณป้า ทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมา เมื่อเห็นราคาป้ายสินค้าว่าสิบบาท ทุกคนต่างอยากลอง เพราะในยุคนี้ ราคานี้แทบจะหาไม่ได้แล้ว ถ้ายังไงเราลองหาอะไรกินก่อนดีกว่าเนาะไปไปโห น่ากินมากเลยนะครับเนี่ย ไปไปขนมจีนน้ำยาแกงไก่สองที่ครับคุณป้า ได้เลยจ้า นั่งรอที่โต๊ะเลยนะจ้า น้ำบริการตัวเองนะจ้า แก้วละหนึ่งบาทจ้า รสชาติเป็นยังไงบ้างฮึวันหลังจะได้มากินใหม่ โอ้โห รสชาติ หมาไม่แหลกเลยล่ะ อ้วจะอ้วก นั่นนะสิ เหมือนจะบูดด้วยนั่นเนี่ย โห กินไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้เนื้อไก่ยุ่ยขนาดนี้ ตายตายขายได้ยังไงเนี่ย จะอ้วก
จานฉัน ฟองก็ขึ้นปุดๆเลยนะเนี่ย โอ้โห เสียหรือเปล่า น่าจะเสียแหละชิมแล้วเนี่ย ดูสิ
ป้าของป้ามันเสียนะเนี่ยน้ำยาเนี่ยมันบูดแล้ว จะบ้าหรือไง บูดอะไรกัน ฉันล้างอย่างดี ไม่มีทางบูดหรอก จริงๆนะเนี่ย ดูสิ กินบูดยังติดลิ้นอยู่เลย โอ้โห ขายแบบนี้ รับรองเจ๊งแน่นอน ป้าเตรียมตัวปิดร้านได้เลย ไปเหอะ จะอ้วก ถ้าพูดจาแบบนี้วันหลังไม่ต้องเข้าร้านฉันนะจ๊ะ อ้าวไปแล้วล่ะจ๊ะ
ไปแล้วจ้ะ น้ำยาบูดมากเลย ปรับปรุงด่วนนะจ๊ะคุณป้า เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย จะบูดไร ฉันก็ล้างเอาอย่างดี ไก่เอ่ย ผักเอ่ย ลูกชิ้นเอ่ย เอามาล้างน้ำแล้วนะ แล้วก็ต้มใหม่ จะเสียได้ยังไง เฮ้ย เบื่อ พวกไม่มีรสนิยมทางการกิน และแล้วร้านของแก เปิดได้เพียงสองวัน ร้านของแกก็เจ๊งทันที เพราะคนเอาไปบ่นปากต่อปาก แกก็เลยต้องปิดร้านไปทันที ฉันไม่ยอมหรอก ครั้งหน้าฉันจะเปิดร้านอะไรดีนะ ขอคิดก่อนนะคะเด็กๆ